พระเดชพระคุณพระราชรัตนเมธี เจ้าอาวาสและเจ้าสำ
ผ่าตามา ผ่าตามาไม่ใช่มาเฟียด้วย
ขอบคุณค่ะเลยครับ แล้วยืนข้างรูปหน่อยครับ ยืนข้างรูปก่อนครับ ให้เชิญลงได้ครับ
อินเตอร์เทรดจำกัด ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ
เตรียมยืนข้างรูปเลยครับ
Sabbe saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ค้างไว้
แล้วไปยืนข้างรูปแป๊บนึงครับ
เจ้าภาพขอขอบคุณคุณคเณศ กมลพันธ์ นายกสมาคมผู้สื่อข่าว ของเจ้าภาพขอขอบคุณคุณ สมาคมตำรวจโรงแรมเป็นอย่างสูงครับ ตำรวจเอกสุขวิทย์ ดวงกมล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างสูงครับ ทุกชีวิตสถาน ลูกของพ่อขอน้อมนำตามปณิธาน
ท่านต้องมาจากไปในขณะที่คุณพ่ออายุเพียง 9 ปี คุณพ่อต้อง รวมอายุของคุณพ่อตั้งแต่ 7 ปี ลูก
นั้นสุขแสน มิทันให้ลูกๆ ได้ ขอขอบคุณทุกท่าน และหลังจากนั้นคณะสงฆ์และสามเณรทุกรูป ญาติๆ ทั้งหมดนะครับ ไปประจำพื้นที่ มอบของที่ระลึกให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ระลึกแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณ ด้วยความเมตตาของท่าน ในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณอย่างสูงครับ และสุดท้ายนี้ ในนามของคณะเจ้าภาพก็ขอขอบคุณแขกผู้